สมเด็จพระสันตะปาปาได้ทรงแสดงความอ่อนไหวทางสังคมในการสัมภาษณ์ครั้งแรก พระองค์ทรงตัดพ้อถึงช่องว่างทางเศรษฐกิจที่เพิ่มมากขึ้น ระหว่างเหล่าพนักงานและบรรดาผู้บริหารบริษัท พระองค์ยังทรงยกตัวอย่างของอีลอน มัสก์บุคคลผู้ร่ำรวยที่สุดในโลก จากการจัดอันดับของนิตยสารฟรอมอีกด้วย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยสำหรับสมเด็จพระสันตะปาปาชาวอเมริกัน ในงานสาธารณะครั้งล่าสุดของพระองค์ได้ตรัสว่า
Il Giubileo
ปีศักดิ์สิทธิ์นี้ยังแนะนำความหวังในการกระจาย
apre anche alla speranza di una diversa distribuzione delle ricchezze,
ความมั่งคั่งที่แตกต่างออกไป อีกทั้งยังนำเสนอความเป็นไปได้ที่โลกนี้เป็นของ
alla possibilità che la terra sia di tutti,
ทุกคน เพราะในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
perché in realtà non è così.
ความละเอียดอ่อนนี้สอดคล้องอย่างมากกับความละเอียดอ่อนของสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ก่อน ดังนั้นจึงไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญที่สารเตือนใจฉบับแรกของพระองค์จะมีชื่อที่ใกล้เคียง และยังอุทิศให้แก่บรรดาผู้ยากจน อันที่จริงสารเตือนใจฉบับนี้ได้ลงนามในวันที่ 4 ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันฉลองนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซีซี สารเตือนใจนี้มีชื่อว่า Dilexit Te ฉันรักเธอมาตลอด ซึ่งสมณสารฉบับสุดท้ายของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสมีชื่อว่า Dilexit Nos พระองค์ทรงรักเรา อย่างไรก็ตาม สมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบัน ทรงเลือกที่จะลดระดับสารเตือนใจของพระองค์ลง สารเตือนใจนี้จะไม่ใช่สมณสาร แต่จะเป็นสารเตือนใจทางจิตวิญญาณ และจะนำเสนอต่อวาติกันในวันพฤหัสบดีที่ 9 ตุลาคม พระคาร์ดินัลที่จะมานำเสนอสารเตือนใจนี้ คือผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้ยากจนมากที่สุด คือพระคาร์ดินัลคาเยสกี้ ผู้เลี้ยงอาหารบรรดาคนยากจนของพระสันตะปาปา และพระคาร์ดินัลไมเคิลเซอร์นีผู้ว่าการสมณสภาเพื่อการพัฒนาของมนุษย์